พระรอดที่ไม่มี ใบไม้นะครับ ท่านอาจจะไม่เคยเห็นกัน ซึ่งเท่าที่ ดูก็อาจจะมี จำนวนไม่มากนักนะครับ ในกุนั้นๆ โดยเฉพาะของมหาวันนะครับ อาจจะมีไม่มาก ก็เป็นพระรอดที่ ถ้าเราดูก็คือจะไม่มีน้ำตกนะครับ จะไม่มีเส้นน้ำตกไหลลงมา จากซอกรักแร้นะครับ จะเป็นลักษณะที่แตกต่าง กัน ซึ่ง เราอาจจะยังไม่เคยเห็น ในหนังสือมาก่อนนะครับ แต่สิ่งที่ นำมาเสนอนี่ก็คือเพื่อที่อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าเห็นนะครับ ถ้าเห็นในสภาพแบบนี้ ผมแนะนำ ให้เก็บไว้บูชานะครับ เป็นพระที่ สร้างในวาระเดียวกันกับ พระรอดมหาวัน แล้วเข้าใจว่าออกมาจากกุเดียวกันเช่นเดียวกัน ทำไมจึงบอกว่าอย่างนั้น ทำไมจึงมีความมั่นใจแบบนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าการจับกระแสพุทธคุณเปรียบเทียบกัน มีกระแสการวิ่งของพุทธคุณ ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ เป็นการวิ่ง ในลักษณะแบบเดียวกัน นั่นก็คือวิ่งจาก หน้าอกนะครับ วิ่งจาก หน้าอกขึ้นไป ไปถึง ใบหูนะครับ แล้วก็ วิ่งลงมาถึงสะดือ นั่นก็หมายถึงว่าการเริ่มต้นก็คือเริ่มต้นจากจุด ที่เป็น จุดแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นอันดับต้นๆนะครับ แล้วก็วิ่งลงไป แล้วก็วิ่งกระจายทั้งขึ้นทั้งลงไปพร้อมๆกัน นั่นหมายถึงว่ากระแสการวิ่งของพุทธคุณ ไม่ได้แตกต่างกันกับพิมพ์ที่เราเคยเห็นบ่อยๆ ของมหาวัน แต่พิมพ์นี้เป็นลักษณะที่พิเศษนะครับ ไม่มีใบไม้ ให้เราได้เห็นเลยใน ในหน้าขององค์พระนะครับ แต่ เมื่อจับกระแสพุทธคุณ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกัน ก็แสดงว่าเป็นพระที่สร้างในวาระเดียวกันในคราวเดียวกัน เข้าวิธีก็เป็นวิธีเดียวกันนั่นเอง ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือรูปร่างแค่นั้นเองนะครับ รูปร่าง หน้าตาขององค์พระแค่นั้นเองที่มีความแตกต่าง จะไม่เหมือนกับ องค์พระที่เราเคยเห็นใน หน้าหนังสือนะครับ เนี่ยก็จะเห็นได้ ชัดเจนถึงความเก่านะครับ อันนี้เป็นส่วนที่ เป็นเนื้อ เขาเรียกว่าเป็นเนื้อว่าน ผสม ดินดำนะครับ ก็เลยทำให้มี เป็นกลายเป็นพระรอดดำไปนะครับ เขาเรียกว่าพระรอดดำลำพูน ทำให้ บางท่านก็อาจจะ เห็นแล้วอาจจะไม่เข้าใจ หรือเห็นแล้วก็อาจจะคิดว่าไม่ใช่ของแท้ๆนะครับ นี่แหละครับก็คือถ้าเราเห็นแบบนี้นะครับ นำมา ห้อยคอได้อย่างสบายใจนะครับ สิ่งที่เรา ไม่คิดว่าจะแท้นะครับ แต่ถ้าเราจับกระแสพุทธคุณได้ เราดูจากกระแสการวิ่งของพุทธคุณ เราก็จะได้พบว่า เป็นพระ ที่สร้างในวาระเดียวกัน เป็นพระที่ออกมาจากที่เดียวกันนั่นเอง จึงนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมกัน เผื่อท่านไปพบเห็นที่ไหน ท่านอยากจะได้พระรอดมาไว้บูชา ท่านอาจจะได้ของแท้ๆโดยที่ท่าน ไม่ได้ตั้งใจเลยก็ได้นะครับ เพราะพระรอด ลักษณะแบบนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระรอดที่มีราคาที่ขนาดย่อมลงมา จะราคาไม่ใช่ สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้านเหมือนกับเซียนเขา เป็นการตั้งราคาเอาไว้นะครับ จึง นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียง